สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market คลิปนี้ผมขับรถออกมาจากถนนเสม็ดอ่างศิลาบางแสนจังหวัดชลบุรี ก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพญาสัจจา แล้วเลี้ยวซ้ายอีกครั้งเข้าถนนอบจชลบุรี ตอนนี้ก็อยู่เชิงสะพานชลมารควิถี แปดสิบสี่พรรษา ก็จะพาชมบรรยากาศล่าสุดนะครับ บนสะพานชลมารควิถีสะพานเลียบชายทะเลของจังหวัดชลบุรี ตัวสะพานที่อยู่ช่วงริมทะเลนะครับ มีความยาวประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ถูกออกแบบก่อสร้างมีทั้งงานถนนและสะพาน ขนาด สี่ ช่องจราจร ปัจจุบันเปิดใช้แล้วสำหรับการเดินทางนะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพ ให้ไปตามถนนสุขุมวิทเพื่อจะเข้าตัวเมือง พอถึงวัดเขาบางทราย เลยไปหน่อยนะครับ ไปขับรถตรงไฟแดงนะ เข้ามาที่ซอย สิบหก หรือซอย ยี่สิบ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเจอแยกให้เลี้ยวขวา ขับตรงมาหน่อย ก็จะมาเจอซอยบางทราย แปดสิบสาม ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ขึ้นสะพานพอดีเลย หากมาจากถนนเสม็ดอ่างศิลาบริเวณแถวอ่างศิลานะครับ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระยาสัจจาประมาณหนึ่งกิโลเมตร จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนนาถมนตเสวี หรือเลยไปหน่อย เข้าถนนอบจชลบุรีก็ได้เราก็ขับรถไปนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นทะเลนะ บรรยากาศสวยงามนะครับ ผมมานี่ยามเย็นมากๆเลย ใกล้ สิบแปดนาฬิกา พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เดี๋ยวจะพาชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ บนสะพานชลมารควิถี ถนนก็จะเป็นแบบสี่ช่องจราจรนะครับ ไปสองช่องกลับสองช่อง สำหรับจุดจอดรถนะครับ ก็จะอยู่ด้านข้างของถนนนะก็จะแบ่งไว้เป็นช่วงๆ เขาก็จะทำพื้นที่จอดรถนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยว จอดรถพักรถ นั่งชมวิว ด้านซ้ายก็จะเป็นจุดพักรถนะครับบริเวณนี้นะ เดี๋ยวผม จอดแวะดูสักหน่อยนะครับตรงนี้ ก็จะมีช่องสำหรับเราจอดรถได้ เย็นนี้ผมมาน้ำแห้งมากเลย ก็คงจะขึ้นในช่วงเช้าๆมองดูด้านล่างนะครับ ก็เห็นมีปู แล้วก็มีปลาตีน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินบรรยากาศดูสวยงามมากๆเลย รับกับแนวสะพานที่มีความโค้ง นักท่องเที่ยวนะครับมักจะแวะในช่วงเย็น หลังจากที่ ไปต่างจังหวัดอย่างไปจังหวัดทางภาคตะวันออกนะครับเมื่อกลับมาก็มักจะแวะบริเวณแถวสะพานชลมารควิถี มาชมพระอาทิตย์ตกดิน ก็เดินทางออกมานะครับตอนนี้ ก็เป็นเวลาใกล้จะค่ำแล้วประมาณ สิบเก้านาฬิกาหนึ่งทุ่มนะครับ ท้องฟ้าก็ดูมืดครึ้ม ไฟด้านข้างนะครับบริเวณเกาะกลางก็เริ่มเปิดบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปนะผมเห็นมี ไฟที่เขา ติดตั้งนะครับอยู่บนสำเภา บรรยากาศยามเย็นก็สวยไปอีกแบบ และบรรยากาศยามค่ำนะครับก็ดูสวยไปอีกแบบ ใกล้ๆพระอาทิตย์ตกดินนะครับหรือว่าพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าเนี่ยบนสะพานชลมารควิถีเนี่ยจะสวยมากๆเลย สำหรับบริเวณจุดจอดรถนะครับ หลายๆจุดนะเขาก็มีห้ามนำอาหารมาจำหน่ายนะครับ น่าจะเกี่ยวกับความปลอดภัย หรือความสะอาดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามีป้ายติดอยู่นะครับ ห้ามพ่อค้าแม่ค้านำอาหารมาจำหน่าย แต่ก็มีผู้นำอาหารมาจำหน่ายนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอะไรประมาณนี้ ก็เป็นสองบรรยากาศนะครับผมขับรถมาตั้งแต่ช่วงยามเย็น ขับมาเรื่อยๆนะครับก็กลายเป็นยามค่ำ ด้านขวามือก็จะมีทางแยกเป็นระยะนะครับที่จะเลี้ยวออกไปทางถนนพญาสัจจา บริเวณนี้ก็ไม่มีจุดจอดรถนะครับแต่ผมเห็นมี นักท่องเที่ยว ก็นำรถมาแอบอยู่ข้างๆ ด้านหน้าก็เป็นทางโค้งนะครับ ก็เป็นหัวสะพานชลมารควิถี ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คและเป็นสะพานที่สวยแห่งหนึ่งนะครับ เป็นสะพานที่เลียบชายทะเลของจังหวัดชลบุรี เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดชลบุรีนิยมจะมาแวะชมบรรยากาศหรือว่าชมพระอาทิตย์ตกดิน ก็นำมาฝากกันนะครับมีโอกาสก็ลองแวะไป หรือท่านใดเคยไปแล้วนะครับ ก็อาจจะคิดถึงนะ ก็นำมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ